นายจะอุ้มน้ำเมียผมไปของหมอเขามา
อุกน้ำเมีย อ๋อก็แม่นเลยเนาะ
ดู ลูกเมียนอนนี่
โดย
อ่า
อุกน้ำเมียอะไรก็สิเป็นอะไรเนาะเมียเนาะ
เออยันเจ้าตาเจ้าครบหีมดแล้ว
บ่เป็นอะไรต ไปฮอดแพทย์ฮอดหมอแล้วบ่เป็นหยังดอก
มื้อนี้น่าราสิมาแหละ
ไอ้ซะแม่เฒ่าอันนี้คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้เพื่อนเรา
อยู่กลางบ้านคุณพ่อเด็กโอ้โหพี่อยู่ผู้เดียวหกปี
อย่ามาเลย
เจ้าหาบ่โอ้ก็บ่มีลูกมีอยู่บ่
โดย โอ้ยมีแต่แค่แตะด่าละมันจะปัดคอแต่ละมื้อว่ะ
เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิสัมภาษณ์ให้อีกคลิปหนึ่งครับ
อืม
คอยก็ให้คู่มือจักทีตายก็บ่ตายก็กะสียั่งก็บ่ยั่ง
เนาะ โดยโดย
เอาเลย
ก็ใครไม่ได้ไปเลี้ยงบ่ใหญ่เท่าไอ้พอ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเนาะทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะอ่ะมาเมื่อนี้ก็ได้พี่น้องเลย เพิ่นกำลังสิเอาต่อไม้ออกพี่น้องเนาะ หรือว่าจังใดนี่แหละ โอ้บอนเพิ่นเพิ่นก็เริ่มพี่น้องเนาะ เด็กพาเพิ่น นี่แหละเพิ่นก็สิได้ตั้งอยู่บนนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่ะโอ้จังใดก็สิไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะกะ ทางพ่อตู้เพิ่นเป็นจังใด เนาะ เออ นี่พี่น้อง เป็นจังใด อ๋อโอ้สบายดี
ไปดีลูก
เลย นี่แหละพี่น้อง ป้า
สบายดี
เออสบายดีแม่เฒ่า สบายดีสบายดี โอ้ย
สบายดี
สบายดีขอโทษสบายดี
โอ้ได้ไปแล้วบอก
โอ้ย
โอ้แม่ก็
จะไปบอก
ก็ลูกอย่างนี้อย่างนั้น
ดีแล้วบอกแม่นั่นมา
งูเห่า
งูเห่าบ่
เสือตายวัน
เกือบตาย
เออ
ดูแต่มันโอ้โห
เออ
ตาย
โดยโดย
ก็มันห้องน้ำอยู่ไหน
พาดเคาะเนาะพาดเคาะไปเนาะ
เอ
สบายดีเด้
พาดเคาะวิด
อ
อพ่อตุ๊
เคาะวิดเข็นแล้วบ่เป็นหยังแหละ
ไปอันจุ่มมันต่อให้พ่อทำที่เขาพ่อนอนเหนื่อย
บ่อนังผูเต็มอยู่ก่อนแค่เขาบ่อนัง มันเข่าทางไหนเนาะ
เดี๋ยวสาดมาให้ปูนั่งบ่
เข้าผู้ผู้ ผู้เขาระบายอัน
เอาสาดมาซะ
อาบน้ำ
นะ
อยากไปเองนะ
โอ้
สาดมา
ทางพันก็ได้พี่น้อง
จะได้นั่ง
ลมแห้งแห้ง
เอาว่าเออลิ้นเนาะ
ลมเนาะ
เพราะว่ามันพอหมูมา
อืม
แม่น้องอ้วน
ผมมีเกียรติมีช่องแบบ
นอกแล้วเขาเห็นนอกแล้ว
เขามาเลย เนาะอะไรเลย
เลย
นอนรับอยู่ว่าเมื่อคืนนี่วะตู้ นอนรับอยู่ว่าเมื่อคืนนี่
แล้ว มันลายจะอุ้มน้ำเมียผมไปหมอมา
อุกน้ำเมีย อ๋อก็แม่เลยเนาะ
อยู่ อยู่ผู้เดียวนอน
โดย
อ่า
อุกน้ำเมียอะไรก็สิเป็นอะไรเนาะเมียเนาะ
เออ
บ่เป็นอะไรตี
ย่านตำตาเจ้าคงหมดแล้ว
ไปฮอดแพทย์ฮอดหมอแล้วบ่เป็นหยังดอก
มื้อนี้น่าราสิมาแหละ
ไปซะแม่เฒ่านี่คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้เพื่อนเรา
อยู่กลางบ้านคนพ่อยเด็กโอ้โหพี่อยู่ผู้เดียวหกปี
เรามาอยู่
เจ้าหาบ่โอ้ก็บ่มีลูกมีอยู่บ่
โดย โอ้ยมีแต่แค่แตะจ๋าละมันจะปัดคอแต่ละมื้อมา
เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ให้แค่คลิปหนึ่งครับ
อืม
คอยจะให้คู่มือจะตายก็บ่ตายก็กะสียั่งก็ไม่ยั่ง
เนาะ โดยโดย
เอาเลย
พอใครไม่ได้ไปเลี้ยงบ่ใหญ่เท่าไอ้พอ
อืม โดยโดย
แล้วก็ โยมันคุ้มแล้วลูก
เออ
ลูกมันเป็นแต่แตะกินกระทอกกระท่อมกินโกลโจกโกลเจนไป
อ่าเขาคือมีเงินมีคำแท้ไหมเท้า
มันรู้จัก แม่หาข้าวชิโก้บอยังบ่มี
เนาะ
เอาในก็หูเคินค่อยละลูก
ลูกคือมีเงินมีคำแท้
ค่อยตั้งทุกข์มัดโลกไอ้ค่อยได้ทุกข์กว่าหมู่
ไปแล้ววันห้าสิบแปด
เขาเอาเงินทองคำมาใส่ไปกินกระถอกกระท่อมกระจอกคอลลาเจน
ค่อยกระฆ่าลูกไอ้ ค่อยนะหาแป้งโน่กินกินทั้งหมูนี่แต่ละมื้อมาจนไอ้
โอ้ ตามที่ลูกได้ยินมานี่เนาะคอลลาเจนนี่ช่องละพันปลายพุ่นเด้อ
เออ
พันเอ็ดพันสองเงิน
สอง สอง
ร้อยบาทพุ่นพี่น้องเลยที่เขากินกันพวกสายปาร์ตี้
ค่อยเลยหาว่าพริกที่กิน
เออ
ยายกินข้าวแซ่บ
ก็บ่มี
โอ้กินกินอะไรเหรอ
เออกินเลย
ที่แรกว่าจะมาให้
ปั่นเท่าแม่นะว่าแม่กับนอนกับมารับกินข้าวกับไปแช่นะ
เราให้ยาย เอามาก่อน
ว่าแล้วก็ทำน้ำมันอ่า
ปั่นเท่านั้นก็ลูกเอ้ยช่วยแม่นะขอความช่วยเหลือน้ำลูกนะว่าแม่เนี่ยมึงลูกนะว่า
เราแบบว่า คนละขวดก็เป็นตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิดจะ
ยา เศร้าเม็ดแรงเม็ดเหรอวะ
โดยครับ
เศร้าเม็ดแรงเม็ด
ปั่นเท่าแม่นะก็มีไรมาลูก ปั่นเท่าแม่นะว่าลูกเอ้ย
อ่า
เมื่ออังเขามีอยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวก่อนจะใหม่จะใหม่ดอกไม่เท่า
โอ้ยมึงแม่นะว่าได้เลย
อันนี้ซื้อมาให้
กินกินก่อนเข่าก่อน
โดย
กินกับข้าว
โดยกินน้ำกินน้ำลังกินน้ำลัง
คอยอะไร คอยนอนมารับคอยคิดตายนะ
กินน้ำล้างข้าว กินข้าวแล้วจะกิน
<coughs> คนละกล่องเด้อกำใหญ่จะเด้อ
ว่าเมียก็
คอยน่ะมันคนคิดหลาย
มันบ่กินดอกต้องเราเรากินเขาแซ่บอยู่
กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ
เอาใช่ผมนี่หาไปกัน
อ๋อเจ้ากินเองก็ได้
พอจะยอมกินผู้เดียว
โดย
อันนี้จะจะว่าเนี่ยผู้ใด
เต้า
ไว้กล่องหนึ่งมันกินได้เดือนหนึ่งผม
เข้ามานี่
เต้าสองแลนสองเด้อหลังอาหาร
ว่าบอก
แม่น
เม็ดเม็ดหนึ่ง
บอสองเม็ดแหละผู้ใหญ่ เอาเป็นยังดอก กินได้กินได้
กินกินเขาคนกินมัน
โอ้ยพ่อนะเพิ่นน่ะแม่ไอ้พ่อแม่กัน
เนาะ
โอ้ย
เฮโมวิตยาเฮโมวิต อืม
อยากกินข้าวแซ่บนอนหลับ
พอเรา หก หกคนไปหาช่วยเลยคือบอกมาหาเฮิรนขน้อยแน่เนาะขน้อยเว้าเนี่ยนี่นะขน้อยอุกใจจนมันมีทางออก
โอ้
ลูกใหญ่มาแล้วมีให้มีหน้าเขาไปเฮ็ดเออกิน
พี่น้อง
โดย
หากินข้าวตลอดทุกปี ความทุกข์ค่อยนี่เมื่อโลกมันแพ้ค่อยเนาะเรื่องทุกข์
โดยโดย
เงินกับน้ำท่วมปอดปอด
ถูกการกูคนเนาะ
ขอความช่วยเหลือน้ำลูกน้ำเต้าเนี่ยนะมึงนะวะมึงแม่เลยวะ ไปมาเจ้านายมากอ่ะ
อืม
พอเราโอ้ยคนคอยทุกข์ยากพอเราให้กันนะ
เจ้าน่ะมีลูกจักคน
ลูกผู้ชายสามคนทั้งหมด
กินเบิดเลยบ่สามคน ผมมีผู้ใดแบบพึ่งพาอาศัยได้เลยบ่
อยู่ผู้เดียวจะตายแต่เลยตายผู้เดียวให้ห้องท้องแตะ
เออ
ตั้งชงความดันขึ้นแบบนี้ชัก
ได้ได้
ชักกับกั้มเขาแน่เขาแน่มันคิด
แม่นนั่นแหละ
มันไว้ทางออก
อืม
กินข้าวเช้าแล้วบ่ใหญ่
พ่อเลย
ยังบ่ได้กินเลย
ตะวันนี่ครับพ่อก็วันนี่ว่าคนที่วางสามโมงแล้ว
กินข้าวแล้ว
อ๋อ
สามโมงสี่โมงแล้ว
คนให้กินยาได้เฮ้ย
เมียก็ หัวเป่าหัวเฮา
เป่าตาม
แล้ว
มาแล้ว
โดย
มาแล้ววะ
ฮะ
พกเรื่องสมทบกันแล้วซึ่งเราสื่อ
ใครมาคนมาช่วยมา
อืม
อืม
เลยเพราะบ้านบ้านอื่นเด้เขาช่วยเลย พอตัดทุกข์นะจ๊ะเขาเห็นใครมาเนาะเขาบอก
บุญแทน ทีมงานพวกลูกดูนี้เป็นละไป
โดย
เราเห็นตัวเออนั่นแค่ เมื่อแค่บ้านอย่างนี้อย่างนี้
เมื่อวานลูกว่าบ่ได้เข้ามา ผู้นี้มาบ่เมื่อวาน
มา
จ่อ
อ้าวที่ตามเราแล้ว
มา
ถามเราถามเรา
เราจื้อ
เอาดิ
สิความจำดีบ่
เรามา
ประตูจำบ่ได้
ก็ชื่อ
ผู้นี้มา
มาบ่
บ่จอยนี่มา
มาแต่ว่าลูกสองคนบ่ได้มา
ลูกบ่ได้มา
เขามาเมื่อนี้บอก
ลูกไปเวียกลูกไปเวียกลูกไปทำภารกิจไปทำธุระ ไปช่วยเหลือคนคือกันนั่นแหละแต่ว่าไปทางหนึ่งมันก็เลยมันไกลกันเลยมาบ่ถึงมาบ่ทัน
แม่ก็สิมาอยู่มาบ่ทัน
เบิดเวลาก่อน
บ้านเกิดเมืองนอนลูกชื่อใครขอโทษต้นแม่ทำ อยู่แปลงไหน
มันเกิดเมืองนอน
อัน
แข้งนี่แหละสวรรณเขต
จักเบาเพียงอันนั้นอันนั้น
โดย
มา ติดติดมันแล้วพากไว้ให้เจ้าเลย
บ่
เออ
ให้ลูกนี่ซื้อได้ใด ลืมแล้วบ่ลูกบอกอยู่ได้สื่อมื้อน่ะบอกพ่อตู้อยู่ได้
บ่จักนะบ่จักไผดีนะ
ซื้อเราได้ไหน
น้องอ้วนจำได้อยู่บ่บ่าวหยัง
ผักวะ
บ่าวหยัง โดยจักบ่ว่า
เออ ให้ให้เราเมื่อ
มือมือเอาสินเอาสินกับผ้าห่มมาให้นี่
ให้ บ่เราว่าคอยที่อะไรนะ
จำได้แล้ว
แม่นอยู่บ่บ่าวลาวพาเพลินแม่นอยู่บ่
ติดมาตรงนี้
ที่บอกมื้อน่ะแม่นอยู่บ่
บอกชื่อแล้วก็จำมาได้นางโอนว่ะ
บ่าวลาวพาเพลินเด้อ
เราจำบ่ได้
อ่า
แต่มาเขาบ่จักเลยหรอกว่านี่ก็ถามว่า
โดย บ่เป็นหยังแหละบ่ตีดอก
เขาเคยมานะ เคยว่าฮะ นะก็เคย แม่แม่ก็รู้จักได้คือ
อืม
จะน้อย
อืม
ว่า
แม่น
ว่ารถอัน
แม่ใหญ่แล้วก็สิแบบความจำดีแน่
รถอันเขาไปเขาเมื่อเมื่อบ้านเขาก็เลยว่า คนนี้เขาไปเอาไปเลย
เขายังไปเอา จะหน่อยก็หอด
ลูกลูกลูกสาวบ่ได้เข้ามา บ่มื้อเช้านี่เข้ามาแล้วบ่
สาวเคย
โอ้
ลูกสาวลูกเขยน่ะเข้ามาแล้วบ่
เออลูกเคยวะ
โอ้ลูกเขยมาแล้ว
ลูกเช้ายังไม่เห็น
โอ้อาจจะมาเจาะเบิ่งเนาะอาจจะมาส่องว่าเอ้ยแม่เฒ่ามาแล้วบ่แม่มาแล้วบ่ยังประมาณนี้
โอ้
สงสัยเมียอาจจะแต่งเข้ามาส่องเบิ่ง
มีเมียนะไม่ได้มา
บ่เมียบ่ได้เข้ามา เราเผาอ่าเถียงเรา
เราเทียง
วันในวันให้เดียววัน ไปผู้เดียว
อืม
ถามลูกว่าแม่จะไปผู้เดียวนั่นหรอ เออผู้เดียว
โดย
ก็กับแม่แดงเออ ลูก เออจะคนตัว วัวมันเขามากเลยเออไปน้ำ
โดยโดย
อุ้มลูกไปได้นะก็ได้
โอ้
ที่โยงกินเนาะ อยู่ห้องเขาก็ก็ชามามันก็จะปะ
ไอ้แม่แดงมาอุ้มลูก
มาเออกระชามามาให้ป้า ตัว คนหมักหมากอะไรไปคุดคู่ก็จะซื้อไปช้ำก็มากก็ซื้อผมไม่ได้เอาทั้งตอน
อันตรงอันบันแท้
แพ้แพ้ได้แพ้นั่นแพ้โลเลย ครับชินเพื่อนมาให้ว่าเนี่ย
อืม
กับเชื่อกับเชื่อกันนั้นของเพื่อนนุ่งเลยมาว่านี่แหละชื่ออะไรวะ
อืม
นุ่งเลยเป็นเลยเออไปเลย พอก็นุ่งจะพูดแหละนุ่งนุ่งเลยเนาะ แค่จะส่งฮะ
มันเข้าทางใดงูน่ะพ่อใหญ่คิดว่า
เขาอยู่คู่บนเขาอาบน้ำอะไร
อ๋อทางพุ่นบ่
เออ
อ๋อ
เขาพุ่น
แล้วว่าเข้าทางนี้โลดประตูทางเข้า
โอ้ยเขาจะนี้พ่อก็นอนนี่
อ๋อ
นอนเพราะว่า
นอนก็บ่ได้ยินได้งูมันไปเวลามันไป
ไปจุ่มมันต่อเขาได้ป่ะเขาอยากนั่งไปจุ่มแล้วแล้วสิเขาก่อนจุ่มแล้วผัดบ่เคียบกันนะบ่มากก็อยาก
อืม
อนามัยอัน ย่านมันฉับมันเข้าแล้วจะไม่เงี้ยบางที
โดย
เอาหางย่ามันเคยคาดอกของหนามยัง
โดยโดย
ปรากฏมันอยู่มันโอ้ยมันต้องครบตัวมันฟังแล้ว
เรียบร้อยพอ
ห้องอะไรเลย มันบอกแล้ว
อ๋อ
ไปบ่ทัน
พวกลูกมาก็ถ่ายรูปหันเนาะ
อืม
ยังถ่ายรูปถ่ายยัง โอ้ยมา มันก็ดึงออกไปเลย ยังเราอยาก
โดย
ยังญาตินั้นงูออกมาเนี่ยมันครบก่อนมัน
แม่น
เออมันดึงเมียดึงไปโต๊ะ ชิวให้ทันก่อน ตายยังพอได้แต่ก็กลัว หมดสมมัน โอ้ยมันพูดตัวเองวนวายน้ำปูนมันพูดหลายขวาเออมันก็คือตรงชัดว่าเอาไปบ่ได้ดีมากอยู่ครบกลัวกูน่าจะตายก่อน
โดย
นึ่งเอาไป เขามาโอ้มันบ่งโอ้ตกหัวเฮา ให้คาพันโอ้โหได้ได้บอกเออว่ะ ปล่อยป้าไว้ช่างทักมันโอ้โหได้ได้พวนนางหมดนั่นแหละ
โอ้
ว่าเขาว่าโอ้ยข้าให้พอแล้วลูกเอ้ย
ไหนค่ะ
มันมียังเป็นรถ
ลูกเคยเพิ่น
เออ
ผัวน่ะ
เออ
ไปหมด
เข้าไปเบิ่งไหนลูกเอ้ยเบิ่งไหนมัน
ไอ้จ่อยเป็นมือสังหารเพชฌฆาตเนาะ
เออข้อข้อแต่มา ผ้ามันใช้ ผ้าซอยทั้งหมด
ผาซอย
ใส่ถุงยางก็พังขึ้น
โดย
พังโอ้ กันมันครบแล้ว
อืม
ได้
ปากกำหาวัดเดียวแล้วนะ สามสิบนาทีเท่านั้นงูเห่า
ว่าไปลงเห็นแบบ ต้องมาโทรมาโทรมาไป
โดย
โอ้ย ลงแขวงเด้อว่ะ เอาบ่ได้ตายเจ็บบ่หรืออะไรเนี่ย ตี
อืม
เราจะไปก็ไม่บ่ได้เนาะ
เป็นห่วง
นั่นก็ยังล่ะตัวเอาบ่ได้อยู่คนมันก็สำคัญตายแล้วป่านนั้น
โอ้
โอ้ จนว่า ดึกเอากลางคืนก็ยังมันบ่ได้ตัว
โดย
มันทั่วทั้งหมด อันบ่ได้ว่าเบิกเงิน เออได้ว่า มันถามหาก็พอพอโทรมาได้หมดกับใครนกก็ตกใจ
โดย
เขาหมดโทรถามโอ้เป็นยัง เขาแล้วแล้วอ่ะอันว่า แต่พอยังบ่ให้เมื่อ อันมีเข้ามาจากแซ่บจากยังเบิ่งนะ
ได้ร่มกันแล้วบ่กับเมียน่ะ
บ่เลย
ยังบ่ได้ร่มบ่
บ่ได้ลม
อ๋อเพิ่นสิมาบ่มื้อนี้
ตัวมาแล้ว
เอามาเนาะ
มา
อ๋อมามามา เอ่อเพราะว่า เอ่อทางเขาบ่าวเวียงเพิ่นกำลังไปรับอยู่ตอนนี้ บ่าวเวียงบ่าวบอสนั่นแหละมาอยู่ หมอน่าสิอนุญาตให้มาละมั้งน่าจะพ้นขีดอันตรายแล้ว
อืม
มามา เออ ถูกใจ นี่แหละเจ็บก็บ่เจ็บแซ่บก็เอา ของแซ่บเลยเจ็บดูเขาเนี่ยตาบอดแล้ว
โดย
เนาะ
แม่นเลย
อืม
ญาติให้ได้เนาะถึงน้ำลายมัน
น้ำลายสารพิษงูเนาะมันก็ต้องอันตรายนะ
ไปหัน ห่างเฮ้ยไปก้าเขาลงเห็นหมู่บ้านเมืองนะมันบอกโอ้ยเอาจักนี่โอ้ยมันเอาจัก มาทำน้ำหอยไป
โอ้
โอ้ได้ก็ได้ตัวเขาหมด
โดยมี
ได้ลงเห็นเนี่ย
มีหมู่มีคนรู้จักเดี๋ยวเนาะ
อ๋อ รู้จัก รู้จักกันได้ว่า ว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าว่าก็คือแต่ว่ามันทำแล้วบอกเอาแล้วเข้าไปเลย โอ้ย คนดูไป เขาเขาเรียกกันแล้วไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะไปหมอที่บ้านแล้วเอา ไปแล้วกูไปหมอไปหมอแห้งแหละ หมอดำลังไปมันนำมามาเนาะ
แม่น
ทำนั้นก็ว่า พวกกัน ทีมงานนั้นเออลูกแล้ว เขาคือรถใช้รถพวกทีมงานที่ไม่
อืม
โดย
เอาไป
อืม
จัดไปรถเขาก็ โอ้ตัวหมดหมานนะท่าน
โดย
เข้าใจดีเลยว่าพ่อเอารถเลย พวกลูกบอกอยู่ผมพ่อ พ่อมา รถพ่อมาก็ ไม่เอาควันจะรถ คือมันปูนว่าเนี่ยกูเกี่ยวหมากกูไม่ได้เกี่ยวกันได้แต่ มา
โดย
ไม่ได้เกี่ยวมา นี่ว่าหมู่งานเขาบนเป็นไข่เนาะ
แม่นแม่น
เขาเกี่ยวของเขาสำคัญ ผมพาแม่เขาไม่เจ้าเขาให้จะว่าไปนอนเนาะ น้องก็มาทันแดงนะที่แดงเอาไม่ได้หรอก มึงมัน เอาเผาเนี่ยมันทันกับเวลาด้วย เอาทันหนู กับใจกับมัน เป่ารถ ทัน
โดย
โอ้